ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาถึงอาการน้องหมิวแม่นบ่ว่าตอนนี้เป็นจังไดแล้วหญิงก็นี่ล่ะก็ย่างแบบนี้ล่ะแล้วเบิ่งพูดถึงนะหญิงก็ย่างได้ปกติเด้แต่ว่าเป็นหยังจังย่างดากบิดแล้วแล้วแบบนั้นก็ <laughs> ฉันเลยถามว่าหนูหนูทำไมไม่เดินตรงๆหนูเคียงเหล็กพะนะว่าเอาจริงๆบอกให้ย่างให้เบิ่งน่ะบ่อยากย่างได้หญิงเพราะว่าหยังติไปเล่นนำหมู่พึ่งมาค่ะฉันก็เลยว่าห้วยห้วยไปเล่นนำหมู่อยู่ไสพุ่นละอยู่เฮียนถัดไป สองสาม หลังพุ่นละแม่พะนะว่าฉันก็เลยว่าห้วยอีหลาอย่าแลนเด้บ่ได้แลนตอนเล่นอยู่โรงเรียนหนูก็เล่นก็คือย่างได้นะหญิงแต่ว่าก็สิย่างแบบเคียงๆอยู่จังซี่นะมันก็ต้องใช้เวลาล่ะวะหลายคนก็บอกว่าให้ฉันไปหาหมอกายภาพแต่ว่าก็ปรึกษาคุณหมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วคุณหมอบอกว่าบ่ต้องกายภาพค่ะฝึกเดินเดี๋ยวก็เดินตรงเองแล้วเดี๋ยววันที่ห้าสิงหานี่ก็นัดพบคุณหมออีกรอบค่ะที่แรกเพิ่นก็บ่อยากย่างให้เบิ่งเด้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปเล่นมาเมื่อยฉันก็เลยบอกว่าพี่ๆ เอฟ ซี อยากเห็นอยากฮู้อาการหนูแต่หนูยังอยากถามเลยว่าพี่ๆ เอฟ ซี ห่วงใยหนูบ่นางก็เลยยอมย่างจังสิเห็นนั่นล่ะ <laughs> จากนั้นคุณแม่ก็เข้าครัวหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินหญิงเธอเบิ่งหน่อไม้ส้มดูอันนี้หน่อไม้ส้มแม่ย่าฉันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพู้นละฉันเบิ่งแล้วเป็นตาส้มแฮงฉันก็สิเอามาทำการล้างหลายๆน้ำล้างแล้วยังบ่พอก็สิไปต้มน้ำออกอีกน้ำนึงเด้หวายพอแต่ต้มน้ำแล้วเห็นแต่จืดปานหยังตัว <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็ปะปะปะโอ้ไปได้ปลาดุกอยู่ตลาดเอาแล้วมันสิลิ้นพันกันเห็นหยังก็โอ้ยอยากตีปากแกของเด้ <laughs> ปลาดุกที่เฮาได้มาจากตลาดเฮาก็สิมาทำการขยำเกลือล้างหลายๆน้ำเพื่อดับคาวหลังจากล้างเกลือแล้วก็สิมาล้างเมือกด้วยแป้งมันนั่นล่ะก็มีหลายคนบอกเนาะก็ล้างน้ำส้มสายชูด้วยสิคะน้องดุดเอาจริงๆค่ะดุดก็เฮ็ดทั้งสองวิธีนั่นล่ะมีน้ำส้มดุดดิวก็สิใส่น้ำส้มมีแป้งมันดุดดิวก็สิใส่แป้งมันแต่มื้อนี้มีแป้งมันหลายค่ะล้างด้วยแป้งมันนี่แหละค่ะเหมาะสมที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็เอาผักย่างต่างหญ้ามาทำการล้างล้างผักย่างต่างหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตะไคร้มาทุบมาหั่นเตรียมไว้ต้นหอมผักชีก็มาทุบมาหั่นเตรียมไว้คือกันโอปาดใบบักกูดบางหั่นแหมกรอบแม่นสิไปทางเขากะยามันคงสิหอมอยู่ดอกมั้ง <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็มาเด็ดผักอีตู่เตรียมไว้ค่ะเด็ดผักซอยผักทุกอย่างแล้วก็เตรียมครกค่ะเอาพริกแห้งลงไปตำจัก สองสาม หน่วยก็สิตำพอหยาบๆหลังจากนั้นก็ตำด้วยหอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะก็ลงไปโขลกไปตำพอหยาบๆไว้คือกันพูดถึงนะบางคนบางสูตรเขาเจ้าก็สิหั่นตะไคร้ลงไปตำนำเด้แต่สำหรับฉันฉันบ่มักฉันว่ามันแหย่ใส่เป็นท่อนเป็นท่อนแบบนั้นล่ะหลังจากนั้นก็เตรียมหม้อข้างแก๊สค่ะก็เอาเครื่องที่เฮาตำไว้มาหั่นน่ะลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกนิดนึงค่ะหลังจากใส่น้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาปรุงรสเลยก็สิใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ผงโมโนแล้วก็ใส่ตะไคร้ที่เฮาทุบเตรียมไว้แล้วก็ใส่ใบมะกรูดตามลงไปค่ะเพราะตะน้ำเดือดน้ำฟดแล้วเฮาก็สิใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปพร้อมกันเลยเด้แล้วก็ปิดฝาไว้รอให้น้ำมันเดือดจนกว่าปลาดุกมันสิสุกเปิดฝาออกซิมเบิ่งรสชาติจางค่ะปรุงรสอีกก่อน <laughs> ฉันก็สิเติมน้ำปลาแล้วก็รสดีไปพร้อมเพิ่มความกลมกล่อมหลังจากนั้นซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปค่ะสอง สาม สี่เฮาเก็บไปเก้าสิบหน่วยแล้วก็สิใส่ต้นหอมผักซี่แล้วก็ผักอีตูลงไปตบท้ายค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วพอแต่ผักยุบไว้อยากสิบอกว่าเมนูนี้หอมไปสามบ้านแปดบ้านค่ะแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกของมันเลยค่ะของไผกับของมันนั่นล่ะ <laughs> แล้วก็บ่แล้วค่ะอันเมื่อกี้แนวกินของก่อนแก้วก่อนค่ำส่วนแนวกินของคุณแม่ก็คือทอดเขียดยายเขียดเจ้ายังบ่ทันได้เบิดอยู่บ่บ่ทอดอีกรอบนี้แล้วก็สิได้อีกรอบไหนได้รอบนึงประมาณสิบกว่าตัวนี่แหละมันเหลือ ปาดเอาจริงๆเด้อซื้อมาโลนึงโอ้บ่แม่นโลนึงโลนึงหรือครึ่งโลวะซื้อมากินได้เป็นปีเอาฉันว่ามันคุ้มอยู่เด้เสร็จแล้วฉันก็สิมาทำการคนแจ่วคนแจ่วก็สิง่ายๆค่ะใส่บักกอกใส่พริกผงผงโมโนแล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำแกงปลาดุกเฮานั่นล่ะก็มีน้องผู้นึงถามฉันเข้ามาเนาะยายผงโมโนคือหยังยิงกับผงชูรสนั่นล่ะก็มี เอฟ ซี ผู้นึงเพิ่นตั้งให้ฉันเพิ่นบอกว่าต่อไปนี้ช่องเจ้านะยายผงชูรสห้ามเอิ้นว่าผงชูรสให้เอิ้นว่าผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตโอ้ฉันเลยว่าฉันบ่เอิ้นเด้อมันยาวฉันเลยเอิ้นแต่ผงโมโนแต่พุ่นมา <laughs> เนี่ยเห็นบ่บ่ค่อยเชื่อคำไผขนาด เอฟ ซี บอกเที่ยเดียวเปลี่ยนนำเขาเลยค่ะมื้อนี้ผู้บ่าวหน้าเอ็นเฮาก็เลิกสองทุ่มฉันก็เตรียมหาผ้าขาวคือเก่ากับข้าวของสองเฒ่าในแลงนี้ก็สิมี สองสาม อย่างแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ทอดเขียดแล้วก็ทอดมันที่เหลือมาแต่โรงงานหัวหน้าห่อให้และนี่ค่ะขอบคุณพี่สุภรัตน์เด้อใช้ไปครึ่งเดือนหน้าเกลี้ยงใสขึ้นปกติหน้าคล้ำกว่านี้แล้วอีกอย่างหน้าก่อนหน้านี้นะหญิงพี่เขาเจ้าน่ะมีฝ้าหลายบักคักเลยเด้อันนี้มันก็เริ่มจางออกเพราะว่าหยังตีหลายคนก็ถามฉันว่าเป็นฝ้าหายไหมคะฉันก็บ่ได้การันตีว่ามันสิหายแต่มันสิค่อยๆจางออกจังซี่นะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณสำหรับรีวิวจาก พี พี เอฟ ซี หลายๆคนที่รีวิวเข้ามาแต่ว่าก่อนสิเอาหน้าพี่เขาเจ้ามาเปิดเฮาก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้ค่ะพี่เขาเจ้าก็ใจดีบอกคักเขาเจ้าก็บอกว่าโอเคโอเคค่ะน้องดูดเห็นบ่รีวิวของเฮาแต่ละคนส่วนมากก็มีแต่ เอฟ ซี นี่แหละค่ะซื้อไปใส่บ่ได้มีหน้าม้าแต่อย่างใดผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักแชทดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะก็สั่นก็ไปที่ต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยและนี่บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังให้อายก่อนแก้วก่อนคำพวกเธอกินก็เกลี้ยงมินลินคือเก่าถามว่าแซ่บบ่ยามใดก็เว้าตำป้าตำเมี่ยงคือเก่าคือจังแหนนั่นแหนนี่พูนน่ะมันสิย่องให้เมียมันได้ดีมันก็บ่ย่องเด้บ่ก่อนแก้วก่อนคำอุ้ยบักหนาเอ็น